แอฟทักษอรโพสต์ถึงคุณพ่ออดีตสามีแต่ทำแฟนๆหลุดโฟกัส เรียกได้ว่าแม้จะยุติสถานะสามีภรรยากันแล้วแต่ยังมีมิตรภาพดีๆให้กันเสมอเลยแหละค่ะสำหรับนางเอกสาวแอฟทักษอรและอดีตสามีอย่างสงกรานต์เตชะณรงค์พอแอฟยังให้ความเคารพคุณพ่อคุณแม่ของสงกรานต์เหมือนเดิมแถมยังเข้าไปหาคุณพ่อหรือคุณปู่ไพวงศ์อยู่ตลอดทุกเทศกาลวันสำคัญด้วยล่าสุดเมื่อถึงวันคล้ายวันเกิดของคุณปู่ไพวงศ์แอฟก็ได้ออกมาโพสต์ถึงซึ่งโพสต์นี้ว่าที่แฟนอย่างนนกุลหรือชานนท์สันตินธรกุลก็เข้ามากดไลค์เร็วมากจนแฟนๆต่างแซวสนั่นเอาเป็นว่าจะว่ายังไงบ้างนั้นไปอ่านกันเลยดีกว่าค่ะสุขสันต์วันเกิดคุณปู่ที่เคารพรักค่ะ @pv_bonanza แพ้นนกุลอีกละแต่มันเรื่องปกติหาเม้นนนกุลแป๊บนะกดไลค์ไม่ทันอีกละนนกุลไวมากไวกว่าจรวดก็นนกุลนี่แหละค่ะ @AIS Instagram ต้องเข้าแล้วนะคะพรีเซนเตอร์คนใหม่นนกุลกับแอฟค่ะดันดันค่ะรอแม่แอฟใจอ่อนค่ะคนนั้นน่ะไวมาก5นาทีมาแล้วแหมนอกจากจะเป็นว่าที่แฟนของแม่แอฟแล้วยังเป็นแฟนคลับเบอร์หนึ่งด้วยละค่ะเพราะกดไลค์เร็วมากไม่ว่าจะโพสอะไรแถมยังคอยชมรวมถึงคอย support แม่แอฟอยู่ตลอดด้วยทั้งหล่อและแสนดีแบบนี้ไม่ใจอ่อนก็คงไม่ได้แล้วล่ะเนาะ